เต็งหนึ่งหลังจากที่โดนน็อกไปชนะมาโดยตลอดแล้วก็เข้าสู่ ONE ปุ๊บก็โดน Menshikov สอยร่วงเลย Menshikov แสดงให้เห็นถึงทักษะที่เหนือชั้น แต่ปัญหาคือตอนนี้เขาโดนแบนแล้ว เพราะว่าไปใช้สารกระตุ้น ซึ่งแน่นอน ONE ก็กำหนดโทษแล้วนะครับว่าอ๋อโดนไปกี่เดือนกี่เดือนก็ว่ากันไป แต่ว่าผลการชกระหว่างเต็งหนึ่งกับ Menshikov ก็ถือเป็นการโมฆะหรือไม่เท่ากับไม่มีคำตัดสิน คอมเมนต์หลายคนนะเข้าใจว่าการใช้สารกระตุ้นทำให้ทักษะสูงขึ้นผมเห็นแนวนี้นะ มันต้องแยกนะ ไอ้เรื่องกระตุ้นเพื่อก็ไปหาอ่านใน Google กันเอาเอง ถ้าแยกออกมาจากเรื่องทักษะไม่เกี่ยวนะ ถ้าคุณไม่มีทักษะ ถ้าคุณไม่เก่งอ่ะคุณจะกินอะไรเข้าไป คุณจะอัดอะไรเข้าไป คุณก็ยังคงไม่มีทักษะนั้นเหมือนเดิมอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆนะ ถ้า swing kick อ่ะหมุนตัวเตะอ่ะท่านี้ต้องผ่านการหมุนแบบซ้ำๆแล้วก็หลักการหมุนที่ถูกต้อง แล้วหมุนอย่างเดียวไม่ได้ด้วยนะ ต้องรู้ด้วยว่าต้องหมุนตอนไหน จังหวะไหนหมุนแล้วถึงจะโดนคู่ต่อสู้ เพราะไม่งั้นหมุนไปก็ไม่โดน เนี่ยเรื่องพวกนี้สารกระตุ้นไม่สามารถทำให้คุณมี skill swing kick ขึ้นมาได้ ไม่สามารถทำให้คุณรู้ว่า step เท้าการเคลื่อนไหวเนี่ยต้อง step หนึ่งออกคู่ต่อสู้จี้ตามพลิกออกด้านข้างคู่ต่อสู้ตามบีบเข้ามุมปุ๊บออกหนึ่งสองสลิปไปทางขวาหมุนออก เรื่องพวกนี้ต้องอาศัยความเข้าใจและการทำซ้ำแค่เท่านั้น สารกระตุ้นทำให้มี skill พวกนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องแยกออกจากกันนะ ว่ากระตุ้นอะไร อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่ skill การต่อสู้นั่นอีกเรื่องหนึ่งบางอย่างนะ ต่อให้คุณกินยาวิเศษนะ จะไม่ได้ผล แต่จะได้ผลก็ต่อเมื่อคุณไปฝึกแขนงที่เขาเจาะจงในสิ่งสิ่งนั้น คุณถึงจะได้สิ่งนั้นมา ส่วนเรื่องสารกระตุ้นแน่นอนอยู่แล้วมันไม่ควรทำนะครับ เพราะว่าหากเป็นนักกีฬาของผม ผมก็ไม่อยากให้เขาไปสู้กับคนที่ใช้สารกระตุ้น อันนี้ผมเข้าใจ ซึ่งก็ต้องว่าไปตามที่ONE Championship ว่าแล้ว ONE บอกว่าต้องแบนเท่าไหร่ก็ว่าไปตามนั้นนะครับ